สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานสภาพ1ใน100มือเดียวป้ายแดงสัก 1 คันนะครับ คันนี้ TOYOTA COROLLA ALTIS 1.8 ปี 2004 นะครับ ลองชมดูจะสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสวยพร้อมใช้ ซื้อไปไม่ต้องเก็บทำอะไรครับ พร้อมใช้ได้เลยครับ ลองชมดูได้นะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่าสำหรับใครที่เน้นหารถไว้ใช้งานนะครับ ลองชม Toyota Altis 1.8 ดูนะครับ คันนี้มีม่านหลังมานะครับ ก็ดูดี มีระดับขึ้นมาเลย ลองชมดูครับ สวยพร้อมใช้ครับ คันนี้เป็นภายในเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ลองชมดูก่อนได้นะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมให้ท่านเอาไปใช้แบบนี้นะครับ หน้านั่งนุ่มๆครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องฝุ่นละอองนะครับ ปกติแล้วก็เข้าคาแคร์ล้างดูดฝุ่นกันอยู่แล้วนะครับ ลองชมดูนะครับ จะสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ ตกแต่งลายไม้นะครับ ตัวนี้ 1.8 ออโต้ไม่เคยติดแก๊สสภาพสวยๆเลยครับ ภายในยังดูใหม่เลยนะครับ ลองชมดูได้ คันนี้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เขาเก็บ อาการให้หมดแล้วนะครับ ช่วงล่างไม่มีดังครับ จัดเตรียมแล้วก็เช็คให้เรียบร้อย ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยพร้อมใช้นะครับ 139,000 บาทนะครับ Toyota Altis มือเดียวป้ายแดง ปี 2004 นะครับ 1.8 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ เช็คทุกอย่างให้เรียบร้อยสมบูรณ์ครับ ท่านเอาไปใช้ได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครเน้นหารถไว้ใช้งานนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ปกติเราซื้อรถเราก็ต้องไปเก็บไปทำตามหลังอยู่แล้วครับสำหรับมือสอง คันนี้ไม่ต้องครับ เก็บทำไว้ให้พร้อมนะครับ ลองชมดูได้ถ้าสวยถูกใจให้ไปดูรถทดลองขับนะครับ ตรวจสอบสภาพรถได้เลยนะครับ ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ เอาไปใช้งานกันได้ยาวๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงครับ อันนี้ซื้อรถมือ 2 ของแท้นะครับ เราซื้อมาจะเป็นมือที่ 2 นะครับ ลองชมดูรอบๆคันนะครับ สภาพสีตีไปว่าประมาณสัก 90% ครับ สีสวย มีริ้วรอยนิดหน่อยครับ ไม่น่าเกลียด ลองชมดูได้นะครับ ใครหาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตัวนี้ดูแลง่ายไม่แพงใช้งานคล่องครับ อะไหล่มีเยอะมากครับ จะซ่อมระดับไหนแจ้งช่างได้เลย เอาแท้ เอาเทียม เอาเทียบ จัดได้หมดครับ เชียงกงมีศูนย์มีในแฟนคลับแฟนเพจมีครับ ลองเข้าไปศึกษาในแฟนคลับก็ได้ครับ มีคนใช้งานอยู่เยอะ เขาก็จะแบ่งปันเรื่องราวการซ่อมบำรุงดูแลนะครับ นี่นะครับ ภายในยังดูสะอาดสวยงาม น่าใช้ครับ ใครได้คันนี้ไปก็ไม่ต้องกังวลครับ ทั้งนอกและในช่วงล่าง ระบบไฟระบบแอร์เช็คให้พร้อมสมบูรณ์นะครับสำหรับน้องคนนี้ก็ให้เขาขับส่งได้นะครับ ถ้าใครอยู่บ้านไกลๆก็ขับส่งได้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวรถหายนะครับ ผมให้เครดิตนะครับ ก็ผมก็ติดตามพ่อค้าอยู่หลายท่านครับ ก็สามารถจะเช็คประวัติกันได้อยู่ครับ ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจ ให้โทรเจรจาสอบถามต่อรองนะครับ ของซื้อของขายก็ต่อรองได้ครับ ต่อกันเบาๆครับ เขาขายได้เขาก็ขายครับ เราก็ต้องรู้ว่าเราได้รถสภาพไหนแบบไหน ฉะนั้นมันเป็นการซื้อสภาพครับ จะเอาแบบเนียนๆก็ต้องดูดีหน่อยครับ แบบนี้ก็ถือว่าเนียนครับกริบเลยครับ เรียกว่าใช้งานคุ้มค่าแน่นอนครับกับเงินที่เราเสียไปนะครับ เอาไปใช้เดินทางค้าขายท่องเที่ยวใช้ในครอบครัวได้หมดครับ รุ่นนี้อึดทนถึกครับ ใช้งานง่ายดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพงครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์ระบบเกียร์สมบูรณ์ทุกอย่างเช็คไว้ให้เสร็จสรรพพร้อมให้ท่านนำไปใช้ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ ไม่ต้องเก็บทำให้ปวดหัว บางคนซื้อรถแบบเน้นว่าเอาถูกแต่สภาพดูไม่ได้ก็มีนะครับ เราอย่าไปแบบนั้นเลยนะครับ ความจริงรถสวยๆมีเยอะ ก็พยายามคัดมาให้นะครับ และไอ้รถที่ไม่สวยนี่ก็มีเยอะ ผมก็ยังคัดเอาแบบที่มันพอจะดูได้ทำได้นะครับ ราคาที่เปิดมาแต่ละคันที่เริ่มไม่สวยเนี่ยมีเยอะครับราคาเบาๆแต่ท่านเก็บอีกเกินที่ซื้อแน่นอนครับ สภาพแบบนี้ครับ หามาให้แบบนี้ท่านซื้อได้เลยครับ ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องเก็บทำให้มันจุกจิกปวดหัว ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจให้เน้นโทรเจรจานะครับ ไมล์ก็วิ่งมาประมาณ 180,000 190,000นะครับ ก็สมกับเวลาลองคำนวณเฉลี่ยโดยเดือนโดยปี เบาครับใช้ไม่เยอะปี 2004 นะครับ สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะครับ นอกในสะอาดพร้อมใช้นะครับ เรียกว่าถ้าใครสนใจลองโทรเจรจาสอบถามกันเข้าไปได้เลยนะครับ สวยครับ เน้นหาเอาไว้ใช้งานรุ่นนี้ไม่ผิดหวัง เข้าไปศึกษาหาความรู้ได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับใน YouTube มีหมดเลยครับ เดี๋ยวนี้โลกอินเทอร์เน็ตไปไกลครับ เราต้องเรียนรู้ได้นี่ครับสีสวยนะครับ หลังคาเนียนๆ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนครับ สภาพแบบนี้ เช็คดูได้ตรวจสอบดูได้ไปทดลองขับ ท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับใครที่อยู่บ้านใกล้นะครับ ก็เอามาฝากนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าช่องนี้จะช่วยเอื้ออำนวยให้พี่น้องสมาชิกได้เห็นรถสวยๆนะครับ คันนี้เดิมๆครับ หน้าเดิมหลังเดิมน็อตไม่ถอดครับ ลองชมดูได้ ลองเช็คดูเลย ไปทดลองขับได้เลยครับ แบบนี้งามๆครับ เหลี่ยมซ้ายเหลี่ยมขวาหน้าครบครับ ไม่มีโดน ชัดเจนครับ เดิมบางโรงงานจัดได้จัดครับ เน้นใช้งานคุ้มค่าแน่นอนกับราคาที่ท่านต้องจ่ายนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านได้รถสวยๆไว้ใช้งานนะครับ คันนี้สภาพ1ใน100แล้วก็จัดไปเลยครับ มือเดียวป้ายแดงงามๆครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ คันนี้เอาไปใช้งานกันได้เลย 1.8 ออโต้นะครับ ตัวนี้น้ำมันล้วนขอบคุณครับ